คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดนครนายก เป็นลานกางเต็นท์ที่มีความสวยงามและไฮไลท์ก็คือสามแยกของลำธารน้ำ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมขับ ATV และกิจกรรมล่องแก่งให้เล่นอีกด้วย จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ธรี ริเวอร์ แคมปิ้ง จังหวัดนครนายกนะคะ ปลายปีก็มาหาที่กางเต็นท์อีกแล้วนะคะทุกคน เป็นอีกลานหนึ่งที่กว้างขวางแล้วก็สวยงามเหมือนกัน มีน้ำให้เล่นด้วย นอกจากนี้นะคะ นอกจากกางเต็นท์ได้เนี่ย เขาก็จะมีกิจกรรมล่องแก่งแล้วก็เล่นขับ ATV ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปล่องแก่งกัน เดี๋ยวพาไปชมค่ะว่าเออเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมแบบว่าลานทั่วหมดเลยนะคะ ไปล่องแก่งกัน
ขอเป็นตัวเล็กได้ไหมคะ
นี่เรามาแล้ว
เรากำลังจะไปล่องแก่ง ล่องแก่งที่ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านเช่าขับ ATV นะคะ ก็ทางทางลานกางเต็นท์ก็ติดต่อให้นะคะ คันละ สี่ร้อย บาท ก็คือคนเดียวก็ สี่ร้อย หรือว่าจะ ซ้อนกันแล้วก็หารกันก็ได้ พร้อมไหมคะ พี่โบป้านพร้อมเปล่าพี่โบป้านพี่โบป้านพร้อมเปล่า เออ
พร้อมครับพร้อมครับเดี๋ยวพายดิฟเลย มึงดูดิ
นี่นะคะเขาก็มีแวะให้อาหารน้องกวางระหว่างทางด้วย ก็จะเป็นจุดแวะพัก
แยกสามขีดสี่เฮ้ยแยกสี่ขีดสาม
นี่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหนิงจะพาไปชมลานกางเต็นท์นะคะ ขออนุญาตใช้ไมค์นะคะ ก็คือจะมีความกว้างขวางแบบนี้ แล้วก็มีโซนตรงนั้นด้วย เอามาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปโซนที่ติดน้ำนะคะ เลย อันนี้เราจะทำแบบเร็วๆเร็วๆตรงนี้ก็กางได้แล้วก็ทำเขาได้ทำทางเดินอย่างเงี้ยค่ะทำทางเดิน ไว้แบบให้เข็นรถนี่ เข้าถึงทุกจุดนะคะ ทางเดิน ตรงนี้กางได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็กางได้หมดเลย ส่วนอาคารตรงนั้นนะคะ จะเป็นเอ่อที่นั่งกินข้าว ก็คือมีอาหารตามสั่ง มีมาม่า มีอะไรขายอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นครัวที่เขาทำอาหารขายค่ะ ส่วนตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นริมน้ำตรงนู้น อีกจุดหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ แต่ว่าริมน้ำเนี่ยมันต้องเดินลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเดินลงไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากสวยมากเดี๋ยวให้ให้ทุกคนดูก่อน ฝั่งตรงข้ามจะเป็นอีกลานหนึ่งนะคะ แล้วก็ล่องแก่งที่เราเล่นเมื่อวานเนี่ยก็คือมาสิ้นสุดตรงจุดนี้ แล้วเราก็ ขึ้นจากเรือแล้วก็เดินเข้าที่พักได้เลย ใช่ มันก็จะเป็นแยกแยกของลำน้ำอะค่ะ เป็นสามแยกนี้ ตามชื่อเนาะตามชื่อลานกางเต็นท์ว่า Three River Camping นะคะ ใช่ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับพื้นที่กางเต็นท์ แต่ว่าแบบเมื่อวานที่หนิงมาพักอะคนก็ถือว่าเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เบียดอะไรกันนะคะ ก็แบบพื้นที่ใช้สอยก็คือกว้างมากเลย ว่าเดี๋ยวเราพาไปชมห้องน้ำกันดีกว่า เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เวลามากางเต็นท์ก็คือแบบบางคนก็คือเน้นห้องน้ำสุดๆอย่างเช่นหนิงก็คนหนึ่งก็คือแบบเลือกห้องน้ำ พี่คัดก่อนก็ได้ค่ะ คัดก่อนก็ได้กดกด นี่ค่ะเพื่อนๆที่บอกเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดส่วนกลางที่เอาไว้นั่งกินข้าวหรือแบบสั่งข้าวเขาได้นะคะ ตรงนี้เลย ป้าเจ้าของเนี่ยใจดีมากๆ เวลาขาดเหลืออะไรก็สามารถแจ้งเขาได้เขาก็แบบมีให้ยืมหรือว่าให้ให้เรายืมใช้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกชายแล้วก็หญิงนะคะ แล้วก็จะแยกห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วย อ่ะอย่างอย่างเช่นห้องผู้ชายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำข้างหลังก็จะเป็นห้องสุขา ก็คือมีชายหญิงเนี่ยก็คืออย่างละแปดห้อง ใช่ นี่ก็เป็นห้องน้ำหญิงนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูห้องน้ำ ก็คือสะอาดสะอ้าน นี่เลย สะดวกสบายมาก สามารถ เลือกใช้ได้แบบเหลือๆ อ๋อจริงๆไม่ใช่แปดห้องนี่ อย่างละสิบห้อง อันนี้พูดผิดอย่างละสิบห้องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ ชายหญิงอย่างละสิบห้อง แล้วก็ อ่างแปรงฟันล้างหน้าสองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องแย่งกันใช้ ถึงคนเยอะแค่ไหนก็คือแบบว่าสบายมากๆเลย ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับบรรยากาศลานกางเต็นท์นอกนั้นหนิงก็ถ่ายดูแล้วเนาะว่าเออมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ส่วนตรงนู้นเออลืมลืมบอก ตรงนู้น ที่มันเป็นอ่าเนี่ยค่ะใต้ต้นไม้ตรงนั้นก็กางได้อีกเหมือนกัน ตรงนั้นก็คือจะเงียบๆหน่อยใครชอบบรรยากาศเงียบๆก็สามารถไปกางได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดล้างจานนี่จุดล้างจานก็ดีเหมือนกัน นี่ก็เป็นจุดล้างจานค่ะ นี่ตรงนี้ที่หนิงบอกเมื่อกี้ตรงนี้ก็กางได้เนี่ย ใครชอบแบบเออมาเป็นกลุ่มใหญ่หรือว่าถ้ามาแบบว่า walk in มาจองพื้นที่ทันก็ตรงนี้ได้เลย ใช่ เขามีแบบของขายด้วย มีพวกน้ำอัดลมเครื่องดื่ม ขนม แล้วก็พวกของใช้ต่างๆ ถ้าใครลืมก็นี่เลยค่ะ ซื้อได้ ใช่ อันนี้ก็มาขอถุงขยะพี่เขานะคะ เห็นไหมเราไม่ได้เตรียมมาแต่เราก็ขอได้ ถุงสองถุงอะไรอย่างนี้ อันเดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับการมากางเต็นท์ที่ ธรี ริเวอร์ แคมปิ้ง จังหวัดนครนายกก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะชมรีวิวอีกก็ไปตามที่เพจนี้ได้ เดี๋ยวนิ้งจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกครั้งเลยที่เวลาไปกางเต็นท์ก็จะมีโพสต์รีวิวแยกอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็มีรูปภาพเพิ่มเติม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ คอยคอยดูว่าหนิงจะพาไปทำอะไร แต่ไม่ใช่กางเต็นท์ลุ้นๆให้ลุ้น บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ